สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot ho ninety-nine นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุม ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสอง มีนาคมประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกห้า ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะว่าการทำนายนี้เนี่ยคือการทำนายโดยทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าสถานการณ์เหตุการณ์นะคะ อาจจะสลับฝั่งสลับฝ่ายเป็น vice versa เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นให้คุณเนี่ยดูเพื่อเป็น guideline ในการใช้ชีวิต แล้วก็มีวิจารณญาณในการรับชมนะคะ ส่วนใครที่เข้ามาดูแล้วรู้สึกว่าสถานการณ์มันไม่ตรงกับเราเลย ก็ถือซะว่ามันไม่ใช่ดวงของคุณนะคะ เอาละค่ะเรามาเริ่มดูให้กับคนโสดชาวราศีกุมลัคนากุมกันค่ะว่า ความรักของคุณในช่วงเดือนพฤศจิกายนจะเป็นยังไงบ้างสำหรับคนโสดนะคะไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ King of Cups เก้าถ้วย เจ็ดไม้เท้า สามเหรียญ แล้วก็ไพ่สองไม้เท้านะคะ สำหรับคนโสดชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะสำหรับใครที่เพิ่งอกหักมาแล้วรู้สึกว่าไม่อยากโสดยินดีด้วยนะ เพราะว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายน คุณจะมีคุณจะมีเสน่ห์มากๆเลย จะเป็นช่วงเวลาที่เสน่ห์ของคุณเนี่ยล้นหลามฮอตไม่เบาเลยค่ะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ King of Cup นะคะ ถ้าเพิ่งโสดมาไม่ต้องกลัวว่าจะโสดนานเลย เพราะว่ามันมีแนวโน้มที่ว่าเพื่อนเนี่ยค่ะ จะพาคุณออกสังคม จะพาคุณเข้าสังคม มีแนวโน้มที่เพื่อนจะแนะนำให้คุณได้รู้จักผ่านทางการเข้าสังคม การกินการดื่ม ทำให้คุณได้รู้จักคนใหม่ๆ หรือมิตรภาพใหม่ๆเข้ามา รวมถึงใครที่โสดมานานนะคะ ในช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ได้เข้าสังคมจากงานเกี่ยวกับเรื่องของงานเฉลิมฉลอง อย่างเช่นงานแต่งงาน งานบวช งานทำบุญอะไรพวกนี้ค่ะ จะมีเกณฑ์ที่ทำให้คุณเนี่ยได้เจอใครบางคนเข้ามาซึ่งบุคลิกลักษณะของเขาเนี่ยอาจจะดูกรุ้มกริ่มเล็กน้อยนะในเรื่องของความกรุ้มกริ่มเจ้าชู้ แต่ทีนี้เนี่ยพอไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ King of Cup ไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยคุณมีโอกาสได้เลือก เพราะว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายน ชาวราศีกุมลัคนากุมอาจจะมี plan การที่ต้องออกสังคมเยอะหน่อยสำหรับคนโสด ก็มีแนวโน้มที่จะเข้ามาอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะในช่วงเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาจะเป็นเดือนที่ฮอตมากๆเลย ถ้าที่ผ่านมาเงียบกริบเลยในเรื่องของการที่ว่ามีที่ว่าไม่มีใครเข้ามา ในช่วงสองเดือนสุดท้ายนี้ มีแนวโน้มที่จะได้คนรู้ใจที่จะได้มีคนควงไปปาร์ตี้สละโสดในช่วง วันปีใหม่ในช่วงท้ายปีเกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมลัคนา ลัคนากุมเนี่ย คนโสดฮอตมากๆ เป็นช่วงเวลาของการมีเสน่ห์บริหารเสน่ห์เข้าไว้นะคะ คราวนี้เรามาดูต่อให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมที่มีคนคุยกันบ้างค่ะ ไหนดูซิว่าคนคุยกับคุณเนี่ยในช่วงเดือนพฤศจิกายนจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ The Empress ว้าว The Devil อืม แล้วก็ไพ่สิบดาบ คนคุยสำหรับคนที่มีคนคุยนะคะ ที่ผ่านมาถ้าหากว่าไม่แน่ใจแล้วก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันพัฒนารวดเร็ว ลึกซึ้งกันรวดเร็ว ในช่วงเดือนพฤศจิกายนอาจจะมีสิ่งเก่าๆเดิมๆ คนรักเก่าของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง กลับเข้ามาวนเวียนและทำให้เป็นปัญหาจากที่ความสัมพันธ์มันควรจะพัฒนาไปในทิศทางของการที่ว่าจากคุยกันและอัปเกรดไปเป็นตัวจริงของกันและกัน ก็อาจจะทำให้สะดุดลงได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องคุยกันดีๆ อย่าใส่อารมณ์นะคะ เพราะว่าไพ่ The Empress ในตอนนี้เนี่ยบางคนถลำลึกไปแล้ว เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ในช่วงเดือนพฤศจิกายน จะหยุดหรือไปต่อขึ้นอยู่กับอารมณ์ของทั้งคู่เลยค่ะ ว่าจะคุยกันได้ดีแค่ไหน หรือว่าจะควบคุมสติอารมณ์ของตัวเองได้ดีแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับคนทั้งคู่เลยค่ะ ถ้าหากว่าควบคุมสติได้ดี ความสัมพันธ์ก็มีโอกาสมีแนวโน้มที่จะได้พัฒนาต่อ คราวนี้เรามาดูให้กับคนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วกันบ้างนะคะ คนที่มีคู่ ไหนดูซิว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ Page of Pentacles ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยอยู่ดีๆ ชาวราศีกุมลัคนากุมอาจจะรู้สึกว่าอยากลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากอยากเอาใจสามี อยากเอาใจภรรยา หรือว่าอยากเอาใจคนรักมากขึ้นนะคะ มีอะไรก็ดูเหมือนจะตามอกตามใจ เอาอกเอาใจประเคนให้เขาทุกอย่างเลย เขาอยากได้อะไรก็เอออห่อหมกไปด้วยเลยในช่วงเดือนพฤศจิกายน แล้วก็คนรักเนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สามไม้เท้าในช่วงอดีตที่ผ่านมา ถ้าหากว่าเห็นเพื่อนสำคัญกว่าเรา ไอ้ความเอาอกเอาใจความลูกอ้อนของเราเนี่ยแหละค่ะจะทำให้เขาแพ้ทาง เพราะฉะนั้นคนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วในช่วงนี้อาจจะมีลูกอ้อนเพิ่มมากขึ้น มีสีสันในความรักเพิ่มมากขึ้น จากที่การขัดแย้งกันอยู่แล้วเนี่ยอาจจะต้องซอฟต์ๆลงนิดนึงนะ เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยมันจะยังมีปัญหาในเรื่องของการติดเพื่อนอยู่ แต่ถ้าหากว่าคุณมีลูกอ้อนเข้าไปเนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าการติดเพื่อนของเขามันจะเบาบางลง ทำให้ปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนนี้ก็คือการถูกละเลยอะค่ะ กลายเป็นว่าถูกแก้ปัญหาออกไป ก็คือการละเลยก็จะเริ่มน้อยลงนั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาดูต่อให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมที่มีประเด็นปัญหาความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่านะคะ ไหนดูซิว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกุมลัคนากุม คุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นไพ่ Temperance เจ็ดไม้เท้า The World Page of Cups และไพ่ The Chariot เหมือนกับว่าประเด็นที่คุณเจอในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนคุณไม่เข้าใจเขาเลยว่าทำไมเขาจะต้องโอเพนตัวเองขนาดนั้นทำไมเขาถึงเปิดโอกาสให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลาทำไมถึงหยุดแสวงหาความสัมพันธ์ใหม่ๆไม่ได้เลย คุณรู้สึกไม่เข้าใจเขามากเลยค่ะ ที่ผ่านมาความสัมพันธ์เนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ Temperance ขึ้นมาเปิดหัว นั่นหมายถึงเกิดการสับสนอยู่ตลอดเวลา พยายามที่จะเข้าใจแล้วนะว่าเขาต้องมีสังคมของเขา แต่ก็ไม่เข้าใจว่าแล้วทำไมต้องไปอีออกกับคนอื่นน่ะทำไมต้องไปทำดีกับคนอื่นขนาดนั้น ทำไมต้องไปให้ความหวังกับคนอื่น ใจอ่ะอยากเดินหน้าต่อนะ แต่อยากให้มันความสัมพันธ์มันง่ายกว่านี้ ในช่วงอดีตที่ผ่านมาคุณน่าจะมีปัญหาในรูปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าการพูดคุยกันน่ะ มันต้องใช้ความพยายามซึ่งอาจจะทำให้ชาวราศีกุมลัคนากุมอ่ะเหนื่อยมากๆเลยกับการที่จะคุยกับเขาแต่ละครั้ง ซึ่งบางทีเนี่ยคนที่คุณมีประเด็นด้วยเนี่ย ถ้าไม่ใช่ชาวต่างชาตินะ ก็จะเป็นคนที่ทำตัวให้มันดูยาก ทำตัวให้รู้สึกว่าการคุยด้วยเนี่ยมันเป็นเรื่องยาก หรือเป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ทีนี้เนี่ยพอมาดูสถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ สถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีกุมลัคนากุมไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Cups The Star สามเหรียญ สี่เหรียญ แล้วก็ไพ่สี่ดาบ เหมือนกับว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยค่ะ เรามองว่าคุณกับเขาเนี่ยได้มีการพูดคุยกัน อาจจะคนที่เป็นฝ่ายเริ่มเนี่ยน่าจะเป็นชาวราศีกุมลัคนากุม ในเรื่องของการพูดคุยปรึกษากันว่าจะไปไหนมาไหนเนี่ยบอกกันก่อนได้ไหม หรือว่าคุยกันก่อนได้ไหมก่อนที่จะออกสังคมเนี่ยคุณจะได้ไม่ต้องมานั่งรอหรือว่ามานั่งคาดหวัง ซึ่งณเวลาเนี้ยคุณพยายามที่จะเหมือนคุณเปลี่ยนเขาไม่ได้อะก็เลยกลายเป็นว่าชาวราศีกุมลัคนากุมเนี่ยต้องมานั่งเปลี่ยนตัวเอง พยายามคาดหวังกับเขาให้น้อยลง หรือตามเขาให้น้อยลง แต่อาจจะมีเงื่อนไขในตรงที่ว่าไพ่สามเหรียญอะเหมือนต้องมานั่งคุยกันเคลียร์กันนะว่าให้เขาอะทำตัวให้มันดูมีความลับน้อยลงได้ไหมทำให้ทำให้มันรู้สึกสบายใจหน่อยทำอะไรคิดจะทำอะไรหรือคิดอยากจะไปไหนมาไหนเนี่ยช่วยบอกกันนิดนึง เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยเริ่มรู้สึกเหนื่อยมากขึ้นทุกทีแล้วไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สีดาบคืออยากพักแล้วความสัมพันธ์เนี้ยเหนื่อยเหนื่อยกับปัญหาเดิมๆซ้ำๆที่ต้องมานั่งแก้ไขกันอยู่ตลอดเวลา แล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าคุณกำลังลดความ ลดความคาดหวังที่มีต่อเขาเนี่ยลงมา คนที่คุณมีประเด็นด้วยนะคะ จะเป็นชาวธาตุน้ำเป็นหลักแล้วก็ชาวธาตุลมค่ะ คราวนี้เรามาดูไพ่ในเรื่องของ energy ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดกันค่ะว่าทั้งคู่รู้สึกยังไงต่อกัน ขอดูชาวราศีกุมก่อนนะคะว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาคนนั้น ไพ่ใบแรกนะขึ้นมาเป็นไพ่ Three of Wands Three of Wands คือการรอคอยอะค่ะว่าเมื่อไหร่จะมาถึงวันที่ทุกอย่างมันจะชัดเจนมากขึ้นไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะคำว่าทุกอย่างมันชัดเจนมากขึ้นก็คือคุณกำลังคาดหวังว่าเมื่อไหร่เขาจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันกระจ่างไม่ต้องมานั่งกังวลไม่ต้องมานั่งรู้สึกสงสัยหรือหวาดระแวงในตัวเขาก็แสดงว่าคุณกำลังรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ปลอดภัยสำหรับคุณมากนักสำหรับชาวราศีกุมนะคะแต่ว่าไพ่หนึ่งเหรียญมันคือการที่ว่าต่อให้รู้สึกไม่ปลอดภัยอ่ะแต่คุณก็พยายามที่ยังจะมองหาโอกาสให้กับความสัมพันธ์นี้หรือเรียกง่ายๆก็คือ คุณยังพยายามมองเขาในทิศทางที่ดีหรือพยายามมองเขาในแง่ดีเพื่อให้โอกาสความสัมพันธ์นี้มันได้ไปต่อและไพ่หนึ่งถ้วยอ่ะหนึ่งถ้วยก็คือคุณไม่ชอบการเปลี่ยนคนบ่อยๆคุณอาจจะไม่ชอบการเรียนรู้อะไรใหม่ๆซ้ำๆหลายๆหลายๆครั้งหลายๆคนเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่หนึ่งถ้วยพอขึ้นมาเป็นปัญหาเนี่ยมันกลายเป็นว่าหนึ่งถ้วยหนึ่งเหรียญคุณจะให้โอกาสกับคนคนนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าต่อให้มันเกิดความไม่สบายใจก็ตามเหมือนคุณพยายามมองกับตัวเองว่า ในเมื่อเขาให้ความสบายใจไม่ได้อะคุณก็จะพยายามหาความสบายใจให้ได้จากตัวเองมากกว่าคุณมี mindset ที่เป็นค่อนข้างอ่าคุณค่อนข้างมี mindset ที่เป็นไปในทิศทางบวกเลยแต่เพียงแค่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาไม่พยายามปรับตัวในตอนนี้เนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้าเรามองว่าความอดทนของคุณกำลังจะระเบิด กำลังจะสิ้นสุดลงที่ผ่านมาเนี่ยต่อให้ไม่ได้แก้ปัญหาก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีปัญหามันสะสมมาเรื่อยๆอ่ะจนในทุกวันเนี้ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งไม้เท้ามันกลายเป็นว่าคุณคุ้นชินกับการอยู่คนเดียวมากขึ้นแล้วต่อให้จะไม่พร้อมกับการเริ่มต้นเรียนรู้ใครใหม่ๆแต่ก็เริ่มรู้สึกว่า พร้อมแล้วกับการที่จะอยู่คนเดียวพร้อมแล้วที่จะพูดอะไรสักอย่างออกไปแล้วผลตอบรับมันกลายเป็นว่าถ้าจะต้องอยู่คนเดียวคุณก็พร้อมแล้วในตอนนี้ คราวนี้เนี่ยพอมาดู energy ของอีกฝ่ายนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับชาวราศีกุมลัคนากุม ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ สิบดาบ The Chariot Judgment Three of Pentacles และไพ่ Ten of Pentacles อ่ะเรามองว่าในตอนนี้ด้วยความที่เขาไม่ค่อยมีช่วงเวลาร่วมกันกับคุณนะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สิบดาบและปิดท้ายด้วยไพ่สิบเหรียญ เขาเหมือนกับว่าเขาไม่ได้ต้องการความรู้สึกเติมเต็มจากคุณเขาอาจจะต้องการความรู้สึกเติมเต็มจาก อย่างอื่นอย่างเช่นการ ใช้เวลาว่างกับครอบครัวใช้เวลาว่างกับเพื่อนในตอนนี้ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ สิบดาบมันคือการที่ว่าเขาแทบไม่มีความรู้สึกว่าอยากให้คุณเข้ามามีส่วนร่วม ในการ enjoy eating ในการใช้เวลาในการทานอาหารร่วมกัน หรือการใช้เวลาว่างร่วมกันอะไรเงี้ยเขาแทบไม่มีความรู้สึกโหยหานั้นเลย แต่ถ้าถามว่าเขาพร้อมที่จะขาดคุณไหมไพ่ The Chariot ขึ้นมา เขาก็ยังมีความรู้สึกสับสนเหมือนกันว่ามีหรือไม่มีดี แต่ที่แน่ๆเนี่ยไพ่ Judgment เขาน่าจะเริ่มมีการพูดแล้วแหละว่า ความรู้สึกของเขามันเปลี่ยนไป มันเหมือนความรู้สึกที่เป็นเพื่อนกันมากกว่า เป็นความสบายใจ เป็นจุด safe zone เวลาที่มีปัญหาแล้วได้คุยกันมากกว่า ซึ่งในตอนเนี้ย พอเวลามองย้อนอพอเวลามองว่าเขาจะต้องมีเวลาร่วมกับคุณในสถานะคนรักอะ่ะ เขากลับมีความรู้สึกเบื่อหน่ายและขี้เกียจที่จะทำ นี่คือความรู้สึกของเขาค่ะ คราวนี้เรามาดูไพ่บทสรุปให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมกันค่ะว่า บทสรุปคนที่มีประเด็นในช่วงเดือนพฤศจิกายนจะเป็นยังไงต่อไป ไพ่ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Swords ตัวคุณเองเป็นคนค่อนข้างชัดเจนคนหนึ่งเลยนะ Ace of Pentacles คุณเป็นคนค่อนข้างชัดเจนคนหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เรามองว่า คุณจะมีการพูดคุยเปิดเผยความรู้สึกกันเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายน แล้วก็ไพ่ The Empress ขึ้นมาในตำแหน่งปัญหา มันจะเป็นการถอดหน้ากากโขนคำว่าถอดหน้ากากโขนในความหมายของเราคือที่ผ่านมาเนี่ย คุณต้องพยายามใส่หน้ากากปั้นหน้ายิ้มกับเขาตลอดเวลาว่าคุณโอเค ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคุณจะถอดหน้ากากนั้นออก แล้วก็แสดงความเป็นตัวตนของคุณเนี่ยมากขึ้น ไพ่ Strength แสดงความเข้มแข็งของคุณมากขึ้นให้เขาเห็นว่าคุณไม่ใช่คนที่จะยอมกับทุกๆอย่างเสมอไป หรือว่าไม่ใช่คนที่จะอยู่ใต้อายัดของเขาอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ Queen of Cups มันจะเป็นอะไรที่ระเบิดออกมาในเรื่องของความรู้สึก แต่เท่าที่ดูแล้วอีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะไม่มีการโต้ตอบอะไรนะ อาจจะเป็นแค่คุณคนเดียวที่ระเบิดออกไปหรือระบายมันออกไปให้เขาได้รับรู้ค่ะ คราวนี้เรามาดูคำแนะนำจากไพ่กันค่ะว่าไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไรชาวราศีกุมลัคนากุมบ้าง ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ดวงชะตา ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ป่วย ไพ่บอกว่าอย่างน้อยในขณะที่ทุกอย่างกำลังแย่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ หรือว่าเรื่องของความรักเอง สิ่งหนึ่งที่คุณควรภาคภูมิใจเลยก็คือคุณมีเพื่อนที่ดี ในตอนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องหันหน้าเข้าหาเพื่อนแล้วล่ะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องพึ่งพาเขาเล็กน้อยแล้วแหละ ให้ช่วยฮีลจิตใจคุณช่วยทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตฉันยังมีคนที่ต้องการ มีคนที่ทำให้ชีวิตฉันแฮปปี้อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนคือคนที่คุณสามารถพึ่งพาได้ มีเขาไว้แล้วเราอุ่นใจ เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมลัคนากุม ช่วงนี้อาจจะต้องไปมีความสุขกับเพื่อนให้มากยิ่งขึ้น เพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นค่ะ หรือว่ารู้สึกว่าได้รับการเติมเต็ม ได้รับความอบอุ่น ได้รับการใส่ใจมากขึ้น อาจจะเป็นเพื่อนนี่แหละที่ทำให้เราได้ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ของชาวราศีกุมลัคนากุม ประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกห้า สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ทักไลน์ Official ทักทายกันเข้ามา สอบถามคิวหรือรายละเอียดในการดูดวงได้นะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ